สงเคราะห์ เอาไปจากสิริโชคสอนสุพรรณคนละ 2,000 2,000 2,000 โอ้ย
พอ
เกือบหงายหลัง
บอกต้องหักค่าตัวแล้ว อะไรนะ ให้คนละดอก
รับรางวัลจ้ะ
ไม่น่าพอแม่
รับรางวัลก่อนครับ
ขอบคุณครับ ไม่พอแม่ ต้องกลับไปนับก่อนเดี๋ยวให้ ใกล้สิ้นปีแล้วเดี๋ยวได้ค่าหน้าม้าและจ้างมาทั้งปีนะ500หารเท่าไหร่ ใครเป่าอะไรกัน พี่เป่าเหรอไปอีกทีหนึ่งทีหนึ่ง
อ๋อ
เอ้ย
คนชอบพี่ขออีกสักที อีกทีพี่ เอาอีก ทำไมมันแผ่วลงวะพี่
เริ่มหมดแรงแล้วไง
ผมชอบแกล้งซะด้วย
ขอบคุณครับน้องวันเสาร์กับเพลงลำคำเขื่อนแก้วนะครับโอ้โห
โอ้นี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือผลงานหนึ่งของน้องนะครับเล่นละครทางช่อง Workpoint
ขอบคุณครับโอ้โห โอ้ย ขอบคุณครับ อันนี้ยายพรฝากมาขอบคุณครับคิดถึงนะฮะฝากเก็บรูปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไว้ตั้งไว้ที่บ้าน
ไม่เอารูปตอนที่โดนต่อยมาอัดกรอบเนี่ย
แม่ชลบุรี เอออย่าอย่างนั้นเลย อายถึงไหนถึงนั่น
จะได้จำไว้ไง
โดนต่อยเจ็บไหมล้มลงไปเจ็บกว่า หินตำมือ อะไรนะแม่ ต้องเปิดก่อนนะไม่ใช่กลัวแว่นแตก เลยไม่สู้เขาขอบคุณครับ ขึ้นมาสิขึ้นมาสิเขาบอกกันอยู่ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ โอเคฮะ โอเคฮะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนึ่งด้วยชวลิตมากชนบทเจ้าของงานใหญ่วันนี้ครับ
ขอขอบคุณด้วยครับขอบพี่หนึ่งด้วยนะครับ
ครับผม ครอบครัวมากชนบทนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานตรงนี้ครับผม
ยืนนะโอเค โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับค่อยๆลงบันไดนะฮะ ค่อยๆลงนะแม่ จ้ะจ้ะ อย่าโดดลงนะแม่นะ เป็นห่วง ครับ พี่นุ๊กขอเพลงอะไรฮะ สวยจนล้น สวยจนล้น ไปค้นเอามาจากไหนแม่ ถึงสวยบาดใจสวยกว่าใครในพื้นธานิน สวยทั้งตัวทูลหัวสวยไปทั้งสิ้น ดุจดังหงส์ลงดิน มาอวดชมชิ้นในคนข้างใคร หนูก็จับมือจะพยุงแม่ลง แม่ก็จับค้างแล้วก็นั่งแช่เลย
<laughs> แม่ก็นึกว่าหนูคลั่งไคล้แม่เอาสิลูก
หนู ก็จะช่วยพยุงลงพอจับปุ๊บนั่งเลย เขาให้ลงแม่เขาให้ลง
ค่อยๆลงนะครับ
แม่ทางบ้านให้ลงแล้วแม่ หลานสาวบอกว่าลงหน่อยค่ะ ใครจ้าใครคิดถึงตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอเป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร
ค่อยๆค่อยๆประคองนะครับ
คงเพราะว่าเรานั้นสวยงามเกินไปบรรยากาศมันนั่งเหมือนแบบนั่งริมน้ำเนาะนั่งริมน้ำฟังเพลง
ถ้าเกิดรุ่นแม่นี่ต้องนี่แล้ว
นั่งริมน้ำที่ไหนฮะ
โปรดเถิดดวงใจ
นู่นคนนู้นคนนู้นนู่นคนนู้นชอบ
เอาเหรอของคนนู้นเหรออ่ะจัดให้เขาหน่อย
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
โอ้ เดี๋ยวไล่
อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจนา ขอบคุณครับภาพถ่ายลายเซ็นแม้ไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด แต่ก็เกิดจากใจใช่มุสา จึงได้มอบตอบแทนให้แฟนมาอย่าด่วนลาลืมยอดรักสลักใจ ไม่พอนะ ภาพน้อยเอาไหม อ่ะภาพน้อยใบนี้พี่ขอมอบให้ แทนกายพี่นี้ มอบแด่คนดีด้วยใจแท้ จริง ขอบคุณครับแม่ จ้า เอาถ่ายรูปอีกอ่ะมา เพลงช้าวันนี้ขอเสนอบทเพลงนี้